Welcome to English class. Good morning, everyone. สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนระดับชั้นป.3 ทุกคนค่ะ กลับมาพบกับครูกิฟในวิชาภาษาอังกฤษเหมือนทุกวันนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 31 Open your student book page 31 ให้นักเรียนดูที่ตอน A นะคะ Build it A58 คำสั่งบอกว่า listen say แปลว่า ฟังแล้วพูด เนื้อหาหน้านี้นะคะก็ยังอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการบอกเกี่ยวกับวันเกิดนะคะ ตอน A น้องสังเกตภาพด้านซ้ายมือนะคะเด็กผู้ชายจะบอก My birthday's in November วันเกิดของฉันคือเดือนอะไรคะ November เดือนพฤศจิกายน ในตอน A นี้นะคะ เขาจะให้เราฝึกฟังแล้วพูดประโยค แต่ด้วยสถานการณ์แบบนี้นะคะ ครูกิฟจะให้น้องฝึกเป็นฟังแล้วนำไปเขียนประโยคลงในสมุดนะคะ มาดูตัวอย่างที่ข้อที่ 1 เลย เดือนแรกในข้อที่ 1 ก็คือ January January คือเดือนมกราคม น้องจะต้องแต่งประโยคตามตัวอย่างนะคะ My birthday's in January เราก็เปลี่ยนจากเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนมกราคมนะคะ ให้น้องทำโดยการใช้รูปประโยคนี้ทั้งหมด 4 ข้อในตอน A นะคะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมตอน B ค่ะ A59 คำสั่ง listen ask answer เขาให้เราทำอะไรคะ ฟัง ถาม แล้วตอบ เรามาดูตัวอย่างบทสนทนาในรูปภาพด้านซ้ายมือที่ข้อ B กันเลยนะคะ When's your birthday? When's your birthday? วันเกิดของคุณคือเมื่อไร เด็กผู้ชายตอบ It's in November. It's in November. อันนี้ในกรณีที่เพื่อนของเราถามถึงวันเกิดของเรา ให้เราตอบแบบสั้นได้เลยนะคะ โดยการใช้ it is นะคะ It's in November นี่คือรูปย่อนะคะ ฉะนั้นเรามาดูที่ตัวอย่างข้อที่ 1 เดือนที่เขาให้มาคือ July July คือเดือนกรกฎาคมนะคะ ในข้อ 1 ก็จะแต่งประโยคได้ว่า When's your birthday?
B ก็จะตอบ It's in July. ในตอน B เราจะต้องตั้งเป็นบทสนทนาระหว่าง A กับ B นะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดเช่นเดียวกับตอน A เลยอีก 4 ข้อ รวมแบบฝึกหัดวันนี้มีทั้งหมด 8 ข้อนะคะ ต่อไปเป็นการอธิบายการทำแบบฝึกหัดลงในสมุดในวันนี้นะคะ เริ่มแรกเลยทำงานในสมุดจะต้องมีวันที่นะคะ ให้นักเรียนเขียนวันที่ Today is Wednesday 22 September 2021 และขีดเส้นใต้นะคะ 1 เส้น ตามด้วยแบบฝึกหัด exercise ตามด้วยคำสั่ง A58 listen say จากนั้นอย่าลืมตัวอย่างนะคะ example ตัวอย่างและตามด้วยประโยคตัวอย่าง My birthday's in November วิธีทำในตอน A เมื่อลอกตัวอย่างเสร็จแล้วให้น้องทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 นะคะ โดยเขียนโจทย์ของเดือนต่างๆ ในแต่ละข้อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ แล้วตอบ เมื่อทำ A 58 เสร็จแล้ว 4 ข้อให้ขีดเส้นใต้ 1 เส้น เริ่มหัวข้อใหม่ A 59 เขียนคำสั่ง A 59 listen ask answers ตามด้วยตัวอย่าง example A When's your birthday? B It's in November. จากนั้นทำแบบฝึกหัดที่ข้อ 1 July A จะถามว่าอะไร B จะตอบว่าอะไร ทำแบบนี้จนถึงข้อ 4 อย่าลืมเขียนโจทย์เดือนที่เขาให้มาด้วยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้มีทั้งหมด 8 ข้อ 2 ตอนนะคะ ตอน A และตอน B ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ สุดท้ายนี้เรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า 27 ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของวันที่ 21 กันยายน 2564 ค่ะ ให้นักเรียนตรวจคำตอบให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดมีข้อไหนผิดหรือสะกดคำผิดให้นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนระดับชั้นป.3 ทุกคนค่ะ ที่ตั้งใจรับชมและรับฟังคลิปวิดีโอที่ครูกิฟจัดทำขึ้น เพื่อเป็นความรู้ให้แก่นักเรียนนะคะ วันนี้ครูกิฟต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย See you again tomorrow.